สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวว่าทำไมตอนนี้ดาวอังคารจึงเป็นที่น่าสนใจ ทำไมหลาย ๆ ประเทศถึงส่งยานไปสำรวจ และการสำรวจดาวอังคารในอนาคตจะเป็นอย่างไรครับ เมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อน แก๊สและฝุ่นในอวกาศได้จับตัวกันและรวมตัวกันเป็นดาวอังคาร โดยเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 4 จากดวงอาทิตย์ โดยดาวอังคารนั้นนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีความเล็กอันดับ 2 ในระบบสุริยะของเรา มีเส้นผ่าศูนย์กลางเทียบเท่ากับทวีปแอฟริกา แต่ดาวอังคารนั้นนะครับมีพื้นที่เทียบเท่ากับที่ดินบนโลกรวมกัน เนื่องจากพื้นที่บนโลกนั้นมีเพียง 30% จากพื้นที่ทั้งหมดครับ ดาวอังคารนั้นมีลักษณะเป็นทะเลทรายที่มีอากาศแห้งและหนาวเย็น ในบางครั้งอาจจะมีอากาศเย็นจัดถึง-142 องศาเซลเซียส แต่ใน 3.5 พันล้านปีที่แล้วนะครับ ดาวอังคารนั้นมีอากาศที่อบอุ่น และมีน้ำอยู่บนพื้นผิว จึงเป็นเหตุผลที่มนุษย์เราเองต้องการศึกษาดาวดวงนี้นะครับ เราจะมาพูดกันว่าแล้วทำไมเราต้องศึกษาดาวอังคารนะครับ ในตอนนี้มีหลายประเทศที่ทำการศึกษาความเป็นไปได้ต่างๆ ในการตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร โดยเรานั้นเริ่มการสำรวจดาวอังคารตั้งแต่ปี 1971 โดย NASA และปัจจุบันก็มีการส่งทั้งดาวเทียมและยานสำรวจต่างๆ แต่ที่สำคัญที่สุดคือการส่งหุ่นยนต์โรเวอร์
SkyTeam maneuver has started.
ซึ่งในตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่
About 20 meters off the surface.
3 ยานที่กำลังสำรวจอยู่บนพื้นผิวดาวอังคารจาก 2 ประเทศ คือสหรัฐและจีน เราจะมาพูดถึงโรเวอร์บนดาวอังคารกัน นะครับ
We're getting signals from
Curiosity เป็นยานที่มีขนาดเท่ากับรถมินิคูเปอร์ขับเคลื่อนด้วยพลังนิวเคลียร์ โดยในตอนนี้ครับทำงานอยู่บนดาวอังคารได้ 9 ปีแล้ว และปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่ Curiosity นั้นมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์มากมาย ทำให้ NASA นั้นนะครับได้ข้อมูลเกี่ยวกับดาวดวงนี้อย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับ ต่อมานะครับคือยาน Perseverance ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ายาน Curiosity เล็กน้อย ภารกิจหลักก็คือการหาร่องรอยสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร และที่สำคัญกว่าก็คือมีเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจติดไปด้วยครับ และทำการทดสอบการบินบนดาวอังคารสำเร็จไปด้วยดี และยังคงบินทำงานร่วมกับยาน Perseverance อีกด้วยครับ และสุดท้ายนะครับคือยานซื่อหลง เป็นยานสำรวจของจีนที่เพิ่งลงจอดในปีนี้ และเป็นภารกิจแรกบนดาวอังคารของประเทศจีนครับ การศึกษาการตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคารนั้นสำคัญต่อมนุษยชาติมากครับ เพราะว่าดาวอังคารนั้นจะเป็นถิ่นฐานสำรอง ถ้าหากโลกเรามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆ ทำให้เราไม่สามารถอยู่บนโลกได้อีกต่อไปครับ สุดท้ายนะครับเราจะมาพูดถึงแผนการตั้งถิ่นฐานที่น่าสนใจนะครับ อีลอน มัสก์ได้วางแผนการสร้างฐานบนดาวอังคารที่มนุษย์สามารถอยู่ได้ ในตอนนี้นั้นเขาได้สร้างยานต้นแบบ Starship ที่จะสามารถพามนุษย์ไปดาวอังคารและลงจอดได้อย่างปลอดภัย และอีกทั้ง Starship ยังถูกออกแบบให้สามารถใช้งานบนโลกได้ และถ้าหากสำเร็จ Starship จะเป็นยานลำที่ 2 ถัดจาก Shuttle ที่สามารถใช้ซ้ำได้อย่างสมบูรณ์แบบ
All hands triage alarms.
และจะเป็นยานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาอีกด้วยครับ อีลอน มัสก์ได้บอกกับทีมงานของเขาว่าให้สร้างยานต้นแบบราวกับว่าโลกจะแตกในปีหน้า ทำให้การพัฒนา Starship นั้นนะครับเป็นไปอย่างรวดเร็ว และถึงแม้ว่ายานต้นแบบจะระเบิดขณะลงจอดอยู่หลายครั้ง แต่ SpaceX ก็ได้พัฒนายานลำนี้อย่างต่อเนื่อง และเป็นไปอย่างรวดเร็วครับ และในที่สุด Starship ก็สามารถลงจอดได้ในการทดสอบครั้งที่ 3 แต่ยานกลับระเบิดขึ้นหลังจากลงจอดได้เพียง 10 นาที แต่การลงจอดได้อย่างสมบูรณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเมื่อการทดสอบครั้งที่ 5 ซึ่งถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญของการสำรวจดาวอังคารกันเลยทีเดียวครับ ในอีกไม่กี่สิบปีนี้ เราอาจจะได้เห็นการตั้งถิ่นฐานบนดาวอังคาร และมีมนุษย์อาศัยอยู่เช่นเดียวกับบนพื้นโลกในที่สุดครับ